วันนี้นำวิธีการเคาะปอดของลูกมาฝากสำหรับคุณพ่อคุณแม่กันนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ วันนี้นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังดูแลทารกอยู่ โดยทารกของเรานะคะ มีอาการไอหรือว่ามีเสมหะนะคะ เราจะมีวิธีการดูแลหรือว่าการเคาะปอดง่ายๆได้เองที่บ้านเนี่ยทำยังไงบ้าง ประโยชน์ของการเคาะปอดนะคะ ก็คือหนึ่งช่วยให้ขับเสมหะ ที่อยู่ในหลอดลมนะคะ หรือว่าอยู่ในปอดของน้องเนี่ยสามารถขับออกมาได้ อันที่สองนะคะก็คือเพื่อที่จะให้น้องนะคะมีการหายใจสะดวกขึ้นนั่นเอง หากเสมหะนะคะ ถ้าขังอยู่ในปอดนานๆเนี่ยก็จะทำให้ไงคะถุงลมแล้วก็การแลกเปลี่ยนก๊าซนะคะ มันเป็นก๊าซออกซิเจน หรือว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ไม่ดี ถ้า มีเสมหะมาก ออกซิเจนในเลือดของลูกเราก็น้อย คาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดก็จะสูง ส่งผลให้ทารกมีอาการเหนื่อยง่ายนะคะ หน้ามืดตัวเขียวได้นั่นเอง ยิ่งถ้าเสมหะขังอยู่นานนะคะ ในผนังหลอดลมเนี่ย อาจจะทำให้ถุงลมหรือว่าปอดเนี่ยค่ะ มีอาการเสื่อมสภาพได้ เสมหะนะคะยังเป็น พาหะหรืออาหารของเชื้อโรคชั้นดีเลย ถ้ามีเยอะๆก็สามารถทำให้ถุงลมหรือว่าปอดของทารกเนี่ยค่ะมีการอักเสบเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเราควรจะมีการกำจัดเสมหะออกนะคะ ถ้ามีเยอะก็ควรจะกำจัดทั้งเช้ากลางวันแล้วก็ช่วงเย็นอาจจะก่อนนอนวันละสามเวลาได้ก็จะดีมากเลย เราจะเคาะปอดของทารกเมื่อไหร่ก็คือเมื่อที่น้องมีการไอหรือว่ามีเสมหะอยู่ในลำคอหรือว่าอยู่ในปอดของน้องนั่นเอง หลักการทำนะคะคือจะต้องทำก่อนที่น้องจะรับประทานอาหารดื่มนมนะคะ หรือว่าดื่มน้ำไม่ควรจะทำในช่วงหลังจากที่กินน้ำหรือว่ากินอาหารนะคะ หรือว่าให้ทำหลังจากที่รับประทานอาหารหรือว่านมเนี่ยสองชั่วโมงไปแล้วนั่นเอง เพราะถ้าหากคุณพ่อคุณแม่ทำในการเคาะปอดนะคะ ในช่วงที่กินอาหารใหม่ๆ อาจจะทำให้อาหารสำลักเข้าหลอดลมและเกิดการอุดตันของระบบทางเดินหายใจได้ คราวนี้เราจะทำเมื่อไหร่นะคะ ทำก็เมื่อบอกแล้วว่ามีไอมีเสมหะ นะคะ แล้วก็เราจะเคาะปอดเพื่อที่จะให้แรงสั่นสะเทือนจากมือของคุณพ่อคุณแม่ที่ทำเนี่ยนะคะ ไปยังปอดเพื่อให้เสมหะที่ติดอยู่ในปอดหรือว่าหลอดลมนะคะ หลุดออกมานั่นเอง ก็จะช่วยให้เด็ก หายใจได้ดีขึ้น มีไอบ่อยขึ้นนะคะ เสมหะหลุดออกมาก็จะใช้ลูกสูบเนี่ยค่ะ ดูดออกได้ถ้าเด็กยังขับเสมหะไม่เป็น หลักการทำนะคะ หนึ่งก็คือจะต้องจัดท่านะคะ ควรจัดท่าให้ตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ จะอุ้มพาดบ่าก็ได้นะคะ ให้เสมหะเขาไหลลงนะคะ ตามแรงโน้มถ่วงของโลกที่มันค้างค้างอยู่ในปอดหรือว่าถุงลม อันที่สองนะคะ คุณแม่จะต้องใช้อุ้งมือ อย่าใช้ฝ่ามือแบบแบนๆแบบนี้ ไม่ถูกต้องนะคะ ควรจะใช้อุ้งมือนะคะ ในการ ตบนะคะตบที่เพื่อที่จะเคาะปอดนี่แหละนะคะทำเป็นมือเป็นอุ้งๆอย่างนี้นะคะถ้าดีที่สุดมีผ้ารองได้ก็จะดีมาก นะคะคราวนี้หลักการเคาะไม่ต้องใช้เวลาในการเคาะนานแค่ สองถึงสาม นาทีก็พอ นะถ้าเคาะนานเดี๋ยวเด็กเขาจะเหนื่อยจะหอบมากเกินไป นะคะแต่ถ้าสมมุติจะเคาะปอดในท่านอน คุณแม่ต้องจัดลูกของเรานะคะให้ศีรษะต่ำเล็กน้อยประมาณสักสามสิบองศาก็พอ ถึงทำการเคาะนั่นเองนะคะแล้วก็เวลาเคาะก็คือให้เคาะเหนือซี่โครงของลูกนะคะอย่าเคาะบริเวณซี่โครงให้เหนือซี่โครงลงมานะแล้วก็การเคาะคือให้ต่ำกว่ากระดูกไหปลาร้าของลูกเรานี่กระดูกไหปลาร้านะคะเพราะฉะนั้นหลักการคือทำมือให้เป็นนะคะโค้งๆแบบนี้แล้วก็เคาะนะคะเบาๆ ต่ำกว่ากระดูกไหปลาร้าเหนือกระดูกซี่โครงขึ้นมานะคะเคาะปอดกลีบบน กลีบล่างนะคะกลีบบนด้านซ้ายกลีบบนด้านขวา นะคะแล้วก็เคาะ ด้านบนนะคะเคาะด้านบน นะคะด้านล่างนะคะด้านบน ซ้ายด้านล่างซ้ายนะคะทำนี้ค่ะประมาณสัก สองถึงสาม นาทีก็พอไม่ต้องทำเยอะไม่ต้องทำนานนะคะเด็กเด็กเขาจะเหนื่อยเขาจะงอแงจนเกินไป นะคะเมื่อเคาะแล้วเด็กเริ่มไอออกมาได้ขับเสมหะออกมาได้นะคะก็ให้เขาขับเสมหะออกมาแต่ถ้า เด็กมีเสมหะนะคะแต่ไม่ออกมาคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะใช้ลูกสูบยางแดงช่วยดูดออกนะคะหลังจากที่คุณพ่อคุณแม่เคาะปอดไปแล้วนั่นเองนี่คือความรู้ดีๆนะคะที่นำมาฝากสำหรับคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ